สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อเจ้าตัว power bank กันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแนะนำก่อนว่าเจ้าตัว power bank เนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไรนะครับ เจ้าตัว power bank เนี่ยเป็นอุปกรณ์แบตเตอรี่สำรองนะครับ เพื่อเออชดเชยหรือสำรองพลังงานไฟให้กับ tablet หรือ smart phone ของคุณ เวลาที่เอาไปใช้งานข้างนอกแล้วเกิดอาการแบตหมดนะครับ ก็ วันนี้จะอยากจะเลือกเอ่อแนะนำวิธีการเลือกซื้อนอกเหนือจากเรื่องของราคาแล้วก็ความจุนะครับ จะมีปัจจัยอื่นที่เราควรจะต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ อย่างเช่นจะเรื่องของ output เป็นต้นนะครับ output ของ power bank เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกซื้ออย่างยิ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราควรจะต้องเข้าใจตัว device ของคุณก่อนนะครับว่า device ของคุณเนี่ยแต่ละอันเนี่ยใช้ กินกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติเนี่ย เจ้า tablet เนี่ยจะกินอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์นะครับ smart phone เนี่ยจะกินอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็เจ้า smart phone ตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะกินอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นนะครับเเราจะสังเกตได้ยังไงด้วยการไปดูตัว หม้อแปลงของเรานะครับ ตัวเล็กๆที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ว่าของเขากินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า ตัว ตัว smart phone ปกติ หนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็ตัว tablet เองจะอยู่ที่ประมาณ สอง แอมป์ นะครับ สังเกตได้เนี่ยเราเราเราจะดูได้ดูจาก power bank เนี่ยเขาจะเขียนเลยครับว่า สองจุดหนึ่ง แอมป์หรือว่า หนึ่ง แอมป์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ output ที่ออก ทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าถ้าเราใช้หนึ่ง แอมป์แต่เราไปใช้กับเจ้าตัว tablet นะครับซึ่งต้องการ สอง แอมป์งั้นความเร็วในการชาร์จเนี่ยจะค่อนข้างต่ำไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับ ซึ่งไม่ค่อยแนะนำเราควรจะใช้ให้เหมาะกับเขาด้วยการเสียบ สอง แอมป์ใส่เข้าไปนะครับ ประเด็นที่สองในการเลือกซื้อก็คงจะเป็นเรื่องของชนิดของเซลล์นะครับ ซึ่งในส่วนใหญ่ปกติในท้องตลาดก็คงจะมีลิเธียมโพลิเมอร์กับลิเธียมไอออนด้วยกันนะครับ คงครั้งนี้คงไม่ลงรายละเอียดลึกลงไปนะครับ เกี่ยวกับลิเธียมโพลิเมอร์ลิเธียมไอออนนะครับจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ วิธีการใช้งานหรือลักษณะการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่จะขาดไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องของการรับประกันนะครับ การรับประกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดของเราเสียหายขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบนะครับ หนึ่งปี สองปี สามปีดูก่อนเลยครับระยะเวลาที่เขาให้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยการรับประกันเขาเป็นแบบไหน เป็นรับประกันแค่เฉพาะตัวเซลล์ด้านในหรือเปล่า หรือว่ารับประกันทั้งหมดเลย มีอะไรเสียทั้งปุ่มทั้งพอร์ตที่ออก แล้วการรับประกันตอนจบเนี่ยเขาซ่อมหรือว่าเขา เอ่อเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ถ้าต้องต้องส่งซ่อมเขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เขามีเครื่องสำรองให้เราใช้หรือเปล่าเนี่ยครับเป็นปัจจัยหลักๆที่เราควรจะต้อง พิจารณากันนะครับ วันนี้ก็ หมดเวลาเพียงเท่านี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ